ก่อนจะจบในปีนี้ไปเนี่ยช่อง 3 เนี่ยก็ได้เปิดภาพ fitting แรกของละครเรื่องตะวันลวงนะครับผมก็รวมพลัง 3 ตัวท็อปในเด่นเลยนะครับคือคุณญาญ่ากัฟเก้าเตรียมมาโชว์ละครใหม่นะครับผมก็ยังไม่ทันได้ออกอากาศนะครับก็สร้างกระแสแรงสะเทือนในโซเชียลไปแล้วครับผมสำหรับละครเรื่องใหม่ของช่อง 3 อย่างตะวันลวงนะครับผลงานฟอร์มใหญ่จากค่าย Maker K นะครับผมที่ล่าสุดเนี่ยแค่ปล่อยภาพ fitting แรกออกมาก็เรียกได้ว่าภาพเดียวเนี่ยก็ได้แฟนละครตื่นเต้นกันทั่วหน้าแล้วครับผมเพราะเป็นการรวมตัวของสามแสดงแถวหน้าในไทยเลยนะครับผมที่ไม่เคยมาประกบกันในจอเดียวเลยนะครับอย่างที่บอกไปครับผมคุณญาญ่า อุรัสยากัฟคณาวุฒิและคุณเก้านพเก้านะครับผมกับบทบาทดราม่าที่เข้มข้นน่าจับตามองนะครับจริงๆภาพแรกออกมาเนี่ยพวกแฮชแท็กเนี่ยเรียกว่าได้ติดเทรนใน X หรือว่า Facebook เลยนะครับผมเรื่องนี้ก็ต้องว่าตะวันลวงเนี่ยยังไม่มีเรื่องย่อออกมาในชัดเจนนะครับผมแต่ว่าเหมือนกับว่าจะเป็นแนวมือที่3นะครับผมคือเรื่องเนี่ยมีพระเอกถึง2คนเลยนะครับแล้วก็แต่ว่านางเอกก็มีแค่คนเดียวคือคุณญาญ่านะครับผม ผมทราบมาว่าละครเรื่องนี้เนี่ยทีมงานจากเรื่อง1ใน100ก็มาถ่ายทำด้วยแสดงว่าต้องเป็นละครที่ดีอย่างแน่นอนนะครับผมพวกรายละเอียดหรือการอัปเดตเนี่ยก็ต้องรอการอัปเดตจากช่อง3โดยตรงเลยนะครับผมมีเซอร์ไพรส์ออกมาอีกเรื่อยๆแน่นอนครับผม ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะออกอากาศทางช่อง3ในปีหน้านะครับผม2026นะครับตอนนี้ก็รอไปก่อนนะครับผม